When I wake up, I feel cozy, yeah. Can you hold up? Don't need no coffee yet. You've got no makeup. How do you look so fine? Bust up, bust up. How did I make you mine? Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second.
สวัสดีครับพี่น้องก็มาพ้อกันอีกแล้วนะครับกับรายการเชฟเฉพาะกิจนะครับ ครับมื้อนี้ก็มาอยู่กันที่เอ่อบริเวณวัดอรุณนะครับ ครับมื้อนี้ก็เป็นวันหยุดวันปิยมหาราชนะครับก็เลยมีโอกาสได้พาครอบครัวนะครับมาเที่ยวนะครับในวันหยุดนะครับก็พากันมาเดินเที่ยววัดอรุณกันนะครับพี่น้อง บรรยากาศวัดอรุณสิเป็นจั่งใดก็ไปติดตามกันเบิ่งได้นะครับพี่น้อง
ไหนได้อะไรมากิน ไหนดูนี่ภาษาได้กินอะไรลูก ไหนพ่อกินด้วย
ครับตอนนี้ก็
พ่อโตกินด้วยพ่อโตกินด้วย
เอ่อหลังจากที่เดินเที่ยวนะครับ ไปกันได้จักพักใหญ่ๆแล้วก็เลยเอ่อพากันหิวน้ำนะครับก็เลยพากันมานั่งพัก
พ่อโตกินด้วย
เอ่อซื้อน้ำกินนะครับอยู่ร้านกาแฟวัดอรุณนะครับ หรือว่าชื่อร้านว่าวัดอรุณคอฟฟี่นะครับก็พากันมาแวะซื้อน้ำ มีหลายน้ำนะครับก็มาเบิ่งกันนะครับอยู่ ตรง ด้านหน้าฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาของวัดอรุณนะครับก็มาแวะชิมกาแฟเพิ่นได้นะครับรสชาติดีอยู่นะครับ
น้ำอะไรน่ะ เหล้าปั่นวะ ปูเลมอนไม่ใช่เหล้าปั่นนะ วัดอรุณคอฟฟี่
ครับพี่น้องครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงเอ่อเอ่อมาตรการผ่อนคลายช่วงโควิดนะครับหลังจากสองปีที่ผ่านมานะครับทางรัฐบาลเพิ่นก็ได้เอ่อปลดล็อกผ่อนคลายนะครับให้สามารถเดินทางมาเที่ยวกันได้นะครับทั้งคนไทยและต่างชาติก็เข้ามาเที่ยวกันนะครับมาเดินเล่นในวันหยุดกันนะครับ หนาตาพอสมควรครับมื้อนี้นะครับส่วนใหญ่ก็ทั้งชาวต่างชาติและก็ชาวไทยนะครับเที่ยวกัน ครับตอนนี้ก็ได้เดินพากันเข้ามาใน เอ่อบริเวณลานด้านในของพระปรางวัดอรุณกันแล้วนะครับ ครับตอนนี้พวกเราก็ได้พากันขึ้นมาอยู่เอ่อบนบริเวณ ชั้นสองนะครับของเอ่อพระปรางวัดอรุณนะครับก็ตอนนี้ก็เทิงชั้นสองก็โอ้เทิงนางฟ้านะครับเต็มไปอยู่นะครับ เขาเจ้าแต่งชุดกันนะครับผมก็นึกว่าขึ้นมาเทิงสวรรค์ครับพี่น้อง เอ่อเอ่อพระปรางวัดอรุณนี่เพิ่นอนุญาตให้ขึ้นมาได้ถึงชั้นสามนะครับตอนนี้ก็จากชั้นสองก็กำลังพากัน ฟ้าใสกับแม่พากันขึ้นมาชั้นสามนะครับตรง ชั้นต่อๆไปเพิ่นก็บ่อนุญาตให้ขึ้นไปนะครับเพราะมันสิอันตรายเกินไปนะครับชันหลายครับพี่น้องครับเดี๋ยวเบิ่งลงไปข้างล่างชั้นสองนะครับ ครับสำหรับพี่น้องผู้ใดนะครับที่อยู่ใกล้ๆบริเวณฝั่งธนนะครับหรือใกล้ๆบริเวณ วัดอรุณอมรินทร์นะครับก็ ถ้าบ่รู้จักสิไปทางใดก็แวะเข้ามาเที่ยวมาชมกันได้นะครับมาถ่ายรูปเซลฟี่ก็ มีสถานที่ให้ถ่ายรูปเซลฟี่กันได้หลายๆนะครับหลายมุมหลายจุดนะครับงามๆทั้งนั้นเลยนะครับพี่น้อง ครับหรือว่าผู้ใดสนใจสิมานะครับอยู่ทางไกลทางไกลสนใจสิมาคันมาบ่ถูกนะครับผมก็สิปักหมุดไว้ให้นะครับใต้ลิงก์ของคลิปนะครับพี่น้องครับพิมพ์คำว่าวัดอรุณก็ได้นะครับพี่น้อง ครับพี่น้อง หลังจากที่เฮาไปเดินเที่ยววัดอรุณกันมานะครับเรียบร้อยนะครับก็ ตอนนี้เฮาก็ได้ออกจากวัดอรุณก็เลยพากันเดินทางข้ามเรือมานะครับมาฝั่ง พระมหานครนะครับตอนนี้พวกเฮาก็มาอยู่นะครับ ข้างกำแพงลานมหา ราชวังนะครับวัดพระแก้วนะครับตอนนี้ก็พากันมานั่งพักอยู่สนามหญ้าครับพอดีแต่งตัวบ่เรียบร้อยก็เลยบ่ได้เข้าไปนะครับ ก็มาถ่ายวิวบรรยากาศนะครับด้านหน้ากระทรวง กลาโหมนะครับให้พี่น้องเบิ่งกันนะครับตรงนี้ก็เป็นโซนของศาลหลักเมืองนะครับติดกันกับกระทรวงกลาโหมนะครับมานั่งเบิ่งปืนใหญ่กันครับพี่น้องนี่ นี่ศาลหลักเมืองครับพี่น้อง บ่ได้ย่างไปนะครับซูมให้เบิ่งนะครับภาพก็บ่ค่อยชัดปานใดนะครับพี่น้องครับ
ชาสายบ๊ายบายกล้องหน่อย ชาสายดูกล้องหน่อย
ตะวันลับฟ้าสายตาริบรี หมดกันวันนี้พักผ่อนกายา เห็นสังขาร หลับฝันในยามนิทรา บทบังดวงตาด้วยดวงดาว ฟ้ายังมีมืดมิด ชีวิตย่อมมีมืดมน ใจคนย่อมแปรผันเป็นธรรมดา ตะวันสาดแสงเรียกแรงกลับคืน
มีด้วยดูดิ
ให้ลุกขึ้นยืน
เฮ้ยไม่เอานะ มีด้วยเอาดำไปแล้ว
จะเหนื่อยจะท้อทุกทนเพียงใด
เก็บด้วยไม่เก็บด้วยแลบลิ้นได้ด้วย
อย่าหมดแรงใจและความศรัทธา
เนี่ยลาดตระเวน ตำรวจลาดตระเวน
หน่วยเรือลาดตระเวนใช่ไหม
ย่ำเท้าก้าวเดินด้วยความมั่นใจหากแม้นเส้นชัยไกลสุด
ครับพี่น้องตอนนี้ก็กำลังพากันเดินทางกลับบ้านนะครับ
บางเวลาผ่านมา
ตอนนี้ก็
ไม่อาจย้อนคืนในแก
อยู่เทิงเรือข้ามฟากนะครับที่ข้าม้แม่น้ำเจ้าพระยาจากฝั่งพระนครไป
ไข ทำวันนี้ของเราให้ดีที่สุด
เอ่อฝั่งธนบุรีนะครับสิไปขึ้นฝั่งวัด
คุ้มค่ามนุษย์
เอ่อวัดระฆังนะครับแล้วก็จะได้เดินทางกันกลับบ้านนะครับ
ที่ได้เกิดมา ทุกอย่างที่ปรารถนา
เอ่อครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ
นั้นคงจะไม่ไกล
พี่น้องจั่งใดก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับเด้อพี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ สวัสดีครับ
ตะวันสาดแสงเรียกแรงกลับคืน ให้ลุกขึ้นยืนก้าวเดินต่อไป จะเหนื่อยจะท้อทุกทนเพียงใด อย่าหมดแรงใจและความศรัทธา ย่ำเท้าก้าวเดินด้วยความมั่นใจหากแม้นเส้นชัยไกลสุดสายตา บางเวลาผ่านมาไม่อาจย้อนคืนให้แก้ไข ทำวันนี้ของเราให้ดีที่สุดคุ้มค่ามนุษย์ที่ได้เกิดมาทุกอย่างที่ปรารถนานั้นคงจะไม่ไกล ย่ำเท้าก้าวเดินด้วยความมั่นใจหากแม้นเส้นชัยไกลสุดสายตา บางเวลาผ่านมาไม่อาจย้อนคืนให้แก้ไข ทำวันนี้ของเราให้ดีที่สุดคุ้มค่ามนุษย์ที่ได้เกิดมาทุกอย่างที่ปรารถนานั้นคงจะไม่ไกล